ตั้งแต่ผมอ่านข่าวมา แปด ปีเนี่ยงานนั้นคืองานที่กดดันที่สุด แล้วก็นอนไม่หลับไปเลย เพราะว่าผมว่าอย่างแรกตัวรายการเนี่ยมันไม่ง่ายด้วยครับ และอย่างที่สองคือความคาดหวัง ความคาดหวังของคนที่เป็นแฟนรายการโหนกระแสเนี่ยมันมันสูงมาก แล้วแรงกระทบมันรุนแรง ถ้าเกิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยผมก็ค่อนข้างกดดัน แต่ว่าตัวพี่หนุ่มเองเขาก็บอกบอกแคนว่าอ่าอย่าพยายามเป็นพี่หนุ่ม เราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่แค่ขอให้คุมประเด็นแล้วก็ถามจี้ให้ได้มากที่สุดเพื่อให้เราได้คำตอบที่ชัดเจนที่สุด เราก็เลยยึดหลักการนั้นแหละฮะแล้วก็ก็ทำไปมันก็ผมว่ากระแสก็ค่อนข้างเปิดใจนะ หลายคนก็เปิดใจให้แล้วก็เป็นการส่งกำลังใจมากกว่า คือเรายังไม่สามารถดุดันเท่าพี่หนุ่มได้หรอก ด้วยประสบการณ์ด้วยกระดูกต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ว่าเราก็เต็มที่อ่ะก็หวังว่าทุกคนจะส่งกำลังใจอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะเราก็อยากฝึกไปเรื่อยๆเหมือนกัน ที่มาที่ไปงานวันนี้เราทำเป็นรายการเรียลิตี้ขึ้นมานะครับ จุดประสงค์เดียวเลยก็คือเราจะทำให้เห็นว่าจริง ๆ การที่เราเป็นคนที่รักโลกประหยัดพลังงาน หรือว่ามีโครงการต่างๆ ที่เราเคยคิดว่ามันทำยากเนี่ยจริงๆเฮ้ยมันง่ายนิดเดียว แล้วจากคนที่อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้เลย แต่พอค่อยๆ เริ่มปรับไปเรื่อยๆเนี่ยสุดท้ายมันกลายเป็นหนึ่งในชีวิตประจำวัน ซึ่งแบบ มันง่ายมาก บางทีมันอาจจะเกิดแค่สิ่งเล็ก ๆ ที่เราไม่คาดคิดก็ได้อย่างของผมเนี่ยแค่เรื่องของการที่เราไม่ได้เอาถุงจากซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่งมันก็จุดเริ่มต้นมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเขาไม่ให้ถุงด้วยแหละ
เออเออเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้แล้ว
ใช่ป่ะพอเขาไม่ พอเขาไม่ให้ถุงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าช่วงแรกก็รู้สึกลำบาก แต่พอเราเริ่มพกถุงของเราเองไปเนี่ยมันกลายเป็นชีวิตประจำวัน แล้วปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ขยะที่ห้องเนี่ยพวกถุงพลาสติกมันลดลงจริง ๆ นี่ขนาดแค่ครอบครัวเดียว แล้วมันทำง่ายมาก เราก็แค่ต้องการจะสื่อสารว่าเออเรื่องแบบนี้คุณก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านผ่านเรียลิตี้ที่คุณดูแล้วอาจจะฉุกคิดขึ้นมาประมาณนี้ เราแต่ละคนที่อยู่ในเรียลิตี้เนี้ยเราจะมาบันดาลไฟในตัวเราในการที่จะช่วยกันรักโลกมากขึ้น อันนี้คิดเอง น่าจะประมาณนี้
แล้วนี่เออคุณก็เริ่มเป็นห่วงเรื่องเรื่องก๊าซเรือนกระจกเรื่องเออคาร์บอนเรื่องอะไรเงี้ยที่มลพิษ
ใช่ใช่ เพราะว่าทุกวันนี้หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยเราจริง ๆ เราพูดเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์เรื่องของก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมาตั้งแต่ผมเรียนประถมนะ แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องไกลตัว แต่พอทุกวันนี้แคนรู้สึกว่า ห้า ปีหลังมาเนี้ยเราเริ่มเห็นผลกระทบมันจริง ๆ จังๆแล้วไม่ว่าจะเป็นฤดูที่เปลี่ยนไปใช่ไหมฮะภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดเลยว่าเฮ้ย อะไรแบบนี้วะหน้าร้อนหนาวเฉยเลย อยู่ที่หน้าหนาวร้อนเนี่ยสิ่งพวกนี้มันเป็นแค่การเตือนเบื้องต้นว่ามันเริ่มเกิดขึ้นแล้ว และในอนาคตมันหลีกไม่ได้ มันเหมือนเราเห็นอนาคตว่าเนี่ยเดี๋ยวโลกมันจะเป็นอย่างนี้นะ เราจะหยุดแค่นี้หรอหรือว่าเราจะช่วยกันให้มันอย่างน้อยชะลอให้มันช้าลงได้ งานหลักตอนนี้ก็เป็นผู้ประกาศข่าวแล้วฮะที่ช่อง สาม แล้วก็เป็นดีเจที่ Green Wave
อือฮึ
แล้วก็นอกจากนั้นเรามีรายการฮะหลาย ๆ รายการเหมือนกันมีของทางไทย พี บี เอส ด้วยมีของออนไลน์ของทางทีวีบูรพาด้วยที่เราทำช่องใหม่ชื่อว่าเวลดันนะฮะก็มีรายการอยู่ยังไงฝากติดตามมาด้วยครับ
ซึ่งไงฮะกับการผันตัวจากเริ่มต้นเริ่มมาเป็นนักร้องเนอะ
ครับ
สุดท้ายมาเป็นพิธีกรเหมือนผู้ประกาศข่าวอะไรเงี้ยการทำงานณจุดนี้เป็นไงบ้าง
อืม โอ้โฮมันก็ใช้เวลานานนะครับ ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเปลี่ยนผ่านได้จริง ๆ หรอกเพราะว่าเราก็เริ่มต้นจากการเป็นนักร้อง
อืม
แต่ว่าพอเริ่มทำแล้ว แล้วตอนเนี้ยถ้าเกิดนับตั้งแต่วันที่ตัดสินใจจะมาทำผู้ประกาศข่าวอะจนวันนี้ แปด ปีจะ เก้า ปีแล้วนะ
เออ
ซึ่งผมเป็นนักร้องแค่ สอง ปีเอง เพราะฉะนั้นผมถือว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะพิสูจน์ได้แล้วแหละว่าเฮ้ยถ้าเราลองเปลี่ยนมาปุ๊บถ้าเราตั้งใจจริงๆอะมันก็สามารถที่จะทำอาชีพนี้อยู่ได้
เออ อืม
อย่างในทุกวันนี้แคนเชื่อว่าหลายคนก็จะจำแคนในบทบาทของพิธีกรมากกว่านักร้อง ยกเว้นคนที่ดู เดอะสตาร์ ทัน
<chuckles>
<laughs> ประมาณนั้น แต่ก็ happy ครับ รู้สึกว่าเป็นงานที่ที่สนุกแล้วเราก็ยังมีอะไรให้ให้ค้นหาให้ลองฝึกอีกเยอะมากๆ
ยากไหมในช่วงการเปลี่ยนผ่านเปลี่ยนการเปลี่ยนผ่านการเปลี่ยนความเชื่อของคนต่อภาพจำของเรากับการมาเป็นพิธีกร
โอ้โฮ ยากครับยากมาก
อืม
เพราะว่าคนก็จะมองเรา ถ้าเกิดคนที่ติดตามเราแต่แรกอะ เขาก็จะมองเราเป็นแบบนักร้อง เป็นดาราที่เล่นละครอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่พอมาเปลี่ยนเป็นพิธีกรเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยยังไม่ได้เปลี่ยนมากแต่การเปลี่ยนมาเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ย
อืม
โอ้โฮ มันเหมือนโยกสายไปเลยอะครับ ใช้เวลาผมว่าอย่างน้อยก็ประมาณ หก ปีอะ
อืมในการ
กว่า กว่าคนจะเริ่มรู้สึกว่าเจอหน้าปุ๊บเนี่ยคือผู้ประกาศ
อืม
ผมว่าใช้เวลานานครับ แต่เราก็ทำไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้ผมเชื่อว่าก็น่าจะพิสูจน์ได้แหละว่าโอเค ถ้าเจอหน้าเนี่ยนี่คือผู้ประกาศข่าว แต่ก็ยากครับ ใช้เวลาในการทำงานนานมาก เพราะว่าข่าวเราทำงานทุกวันน่ะ ทุกวันจริง ๆ
เจออุปสรรคเหมือนพี่หนุ่มไหมเหมือนพี่หนุ่มกรรชัยเขาเคยบอกว่าเขาเคยโดนบูลลี่เคยโดนว่าบอกว่ามึงเป็นดารามึงพิธีกรมาแล้วจะมาเป็นผู้ประกาศข่าวได้เหรออะไรอย่างเงี้ยแคนเจอลักษณะแบบพี่หนุ่มบ้างไหม
อืม บ้างแต่ไม่เยอะ
อืม
ด้วยความที่เราอาจจะไม่ใช่นักร้องดาราดังขนาดนั้น
อ่า
หลายคนอาจจะไม่ได้ติดตามเขาก็จะไม่ได้มีภาพจำอย่างของพี่หนุ่มเนี่ยเขาเป็นดารามา ยี่สิบ ปีนะ กว่าที่เขาจะเปลี่ยนมาเพราะฉะนั้นภาพจำในฝั่งดาราเขาเยอะกว่า แต่ของเราเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้มีภาพจำขนาดนั้น การเปลี่ยนผ่านมาเลยไม่ได้ถูกเปรียบเทียบสักเท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่จะถูกเปรียบเทียบในวงการข่าวมากกว่า
อืม
เพราะในวงการข่าวเนี่ยเราคือคนที่ไม่ได้เติบโตมาจากวงการข่าว มันก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์มากๆ รวมถึงก็ต้องใช้ผลงานในการพิสูจน์ ซึ่งผมว่ายาก <laughs> ยากมาก ตั้งแต่อยู่มาเดอะเดอะสตาร์จนถึงตอนนี้ไม่เคยมีคนมาเป็นมีมผมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆดีใจฮะ ดีใจดีใจมากๆ แล้วก็โอ้โหก็เซอร์ไพรส์กับตัวเองด้วยเหมือนกันว่า เออยังมีคนแบบมองเราในมุมนี้ได้อยู่นะ อะไรประมาณนี้
กลายเป็นว่าต่อไปเราจะต้อง พัฒนาตัวเองขนาดไหนแทนในการที่จะพิสูจน์ให้ได้ว่าเราคือที่หนึ่งในวงการนี้เหมือนกันในวงการนักข่าวการ
ก็จริงๆเมื่อก่อนอะเราก็จะกดดันตัวเองนะครับว่าเราต้องพัฒนาให้ได้เราต้องทำให้ได้แต่ว่าพอช่วงหลังมาเนี้ยเรารู้สึกว่าเรารีบร้อนไม่ได้ครับ
พิธีกร
เราค่อยสิ่งที่เราทำได้คือก็แค่ทำไปเรื่อยๆแล้วทำวันพรุ่งนี้ให้มันดีขึ้นวันนี้พลาดอะไรก็จดไว้หน่อยว่าโอเคเราพลาดวันนี้คราวหน้าเราจะไม่พลาดนะค่อยๆไปผมว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาไปเรื่อยๆอะฮะอาจจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องเป็นที่หนึ่งขนาดนั้นขอแค่เราทำงานออกมาให้มันแบบคนดูรู้สึกว่าอ่ะครบถ้วน
อืม
มีคุณภาพเพียงพอที่เราจะสามารถนั่งอยู่ตรงนั้นได้เท่านี้ผมว่าก็พอใจแล้วจะได้มีงานทำไปยาว
ก็ถือว่าไม่ได้กดดันตัวเองจนเกินไป
ๆไม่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 เพราะเพราะเรารู้แล้วว่าการที่จะขึ้นไปได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณจะเปี้ยงขึ้นไปได้มันต้องสะสม เราไม่สามารถจะเก่งขนาดนั้นได้ภายในวันสองวันนะมันต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ไปเรื่อยๆครับตอน Green Wave เนี่ยผมดีใจมากนะครับเพราะว่าคือหลังจากที่เราอ่านข่าวมาประมาณห้าปีเนี่ย มันไม่มีเรื่องของเพลงมาเกี่ยวข้องเลยฮะ คนที่มันชื่นชอบเพลงแล้วก็จิตใจห่อเหี่ยวอยู่พอสมควรนะไม่เชิงแบบมันเหมือนไม่มีความเป็นเพลงเข้ามาพอเรามาทำดีเจนะฮะมันเหมือนกับเติมเต็มส่วนนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ร้องเพลงก็ตามแต่ว่าการที่เราได้เปิดเพลงให้คนฟังอ่ะได้ฟังเพลงใหม่ๆได้นั่งฟังเพลงแล้วเพลงเป็นส่วนหนึ่งของงานเนี่ย ผมว่ามันก็คุ้มละจริงๆการทำวิทยุทุกวันนี้ฮะรู้สึกว่าเหมือนเรามาผ่อนคลายอ่ะ มาชวนคนฟังฟังเพลงไปด้วยกันแล้วก็เราก็มีความสุขผมว่ามันเป็นงานที่ happy มากๆในวิทยุเนี่ยหรือว่าการอ่านข่าวก็ตามอ่ะสิ่งที่เราต้องคิดไว้เสมอก็คือเราไม่ได้คุยคนเดียวนะฮะ
อ๋อ
เราเราคุยให้เขาฟังอยู่เพราะฉะนั้นภาพของคนฟังเนี่ยมันจะต้องอยู่ในหัวเราอยู่แล้วการพูดมันก็เลยจะอันนั้นมากขึ้นแต่ว่าตอนเป็นดีเจเนี่ยมันก็ ก็ต้องต้องแยกประสาทให้ได้เหมือนกันเพราะเราอ่านข่าวมันจะอีก mood หนึ่งการเป็นดีเจก็อีก mood หนึ่งก็ใช้เวลาปรับผมว่าเป็นปีนะ
อืม
เป็นปีกว่าที่จะคนที่ฟังวิทยุจะรู้สึกว่าไอ้เนี่ยมันไม่ใช่ผู้ประกาศข่าวละ เราจะติดสำเนียงการพูดติดสำเนียงอะไรประมาณนี้ครับเป็นปีเป็นปีเหมือนกัน
แต่เทคนิคการร้อยเรียงเพลงของเธอนี่ก็ไม่เบานะหลายคนชื่นชมว่าเออเพลงที่แกเปิดเพราะมาก
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ผมมีอาจารย์ อาจารย์ดีอาจารย์ดี
จริงเหรอ
อาจารย์ก็เนี่ยพี่อ้อยพี่เป้อย่างเงี้ยคือแคนโชคดีที่แคนอยู่ระหว่างพี่เป้ และเป็นแคนจัดแล้วก็เป็นพี่อ้อยเขาก็จะคอยสอนว่าเหมือนกับว่า ทุกวันนี้เรามีแพลตฟอร์มออนไลน์เยอะให้ให้คนสามารถเลือกเพลงฟังได้เลยอยากฟังเพลงอะไรก็เข้าแอปพลิเคชันต่างๆได้พี่อ้อยก็ตั้งคำถามว่าแล้วทำไมเขาถึงจะต้องมาฟังวิทยุ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เขาฟังวิทยุแล้วรู้สึกว่าฟังเพลงเพลงนั้นเนี่ยเพราะกว่าในแอป ทำยังไงล่ะคือเรื่องราวและการร้อยเรียง ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่ประสบการณ์เรารู้จักเพลงเยอะขนาดไหนเราเข้าใจความรู้สึกของเพลงขนาดไหนเราเลือกที่จะเรียงเพลงยังไง อันนี้ผมก็ยังไม่ไม่ยังไม่ได้ expert ขนาดนั้นอะแต่ก็เชื่อว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆมันก็คงจะมี sense ในการเรียงมากขึ้น อืมประมาณนั้น
โอเคงั้นฝากผลงานเพลงฝากไอ้ฝากผลงานแล้วก็ฝากช่อง
ครับผมฝากติดตามผลงานนะครับตอนนี้ก็มีอ่านข่าวอยู่ช่องสามนะครับแล้วก็มี
เลย
จัดวิทยุ Green Wave แล้วก็มีรายการต่างๆเยอะมากครับหลายๆช่องมากๆตอนนี้ รวมถึงอยากให้ติดตาม TikTok ฮะตอนนี้ผมเล่น TikTok ด้วยนะฮะชื่อแคนอติรุจแหละครับ search ไปก็จะเจอก็ฝากกด follow ติดตามมาด้วยครับ